ลาวพัฒนาวันจันทร์ที่ 6 ตุลาคมปี 2568 นะคะ ก็มาตามกันต่อชุด 3 ตัว 2 ตัวบนล่างเลขเจาะนะคะ คลิปนี้มาในแนวทางอาจารย์กรแอดหัดพร้าวลุงไก่ร่ำรวยแอดไต้ฟ้า ไปค่ะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ เราไปเริ่มที่แนวทางลุงไก่ร่ำรวยนะคะ ใครที่ติดตามอยู่ก็มาแคปหน้าจอ ไปจิ้มไปแทงกันไว้นะคะ วันนี้ลุงไก่ร่ำรวยให้วิ่งรูดที่ 2 นะคะ ชุดตัวเจาะก็มี 2 3 2 4 2 9 แคปหน้าจอกันนะคะ ขอบคุณแนวทางลุงไก่ร่ำรวย แนวทางต่อไปเป็นแนวทางชุดต่อไปเป็นแนวทางของแอดไต้ฟ้า วันนี้ก็ให้วิ่งรูดที่ 2 นะคะ ชุดตัวเจาะ 2 1 2 5 2 6 27 และ 29 นะคะ ก็เลขเด่นก็ชนไปที่ 2 แล้วนะคะ กับลุงไก่ร่ำรวย แนวทางต่อไปนะคะก็จะเป็นแนวทางของอาจารย์กรกาฬสินธุ์นะคะ ทุกคนแนวทางผลงานเดินดีนะคะ ทุกคนเข้า 2 งวด 3 งวดติดๆนะคะ มาวันนี้ไปดูกันค่ะ อาจารย์กรก็ให้วิ่งรูดที่ก็เด่น 6 วิ่งรูด 6 นะคะ ชุดตัวเจาะ 60 61 62 63 64 นะคะ ชุด 4 ตัว 60 64 เน้นๆ 3 ตัวตรง 064 นะคะ ใครเป็น FC ของอาจารย์กร ใครมีโชคลาภกับอาจารย์กรก็แคปหน้าจอกันไปเลยค่ะ แนวทางต่อไปก็จะเป็นแนวทางของแอดหัดพร้าวนะคะ วันนี้ก็ให้วิ่งรูดที่ 2 นะคะ ชุดตัวเจาะ 20 23 24 22 44 ชุดจับวิน 0 2 3 4 แล้วก็เน้นมาที่ 2 4 4 2 นะคะ อัดเน้นๆ ชุด 3 ตัว 0 2 4 2 2 4 ชุด 4 ตัว 2024 นะคะ ใครที่รอก็มาแคปหน้าจอกันไปนะคะสำหรับค่ำนี้วันนี้ก็ขอให้ทุกคนมีโชคลาภได้จับเงินหมื่นเงินแสนกันนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์เพื่อจะได้เปิดนะคะ ทางจะได้เห็นคลิปนะคะ ทุกคนบางคนบอกว่าไม่เห็นคลิปเลยนะคะ ไม่เห็นอะไรทั้งสิ้นนะคะ ก็เพราะว่าไม่กดไลค์กดแชร์กันนะคะ คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วพบกันในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ